น่ากินมากจ้า ขอบอก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ อืม อร่อยมากค่ะเด็ด กรอบ อร่อย น้ำจิ้มก็แซ่บมาก สุดยอด จิ้มน้ำจิ้มลงไปเยอะๆเลยค่ะ เยิ้มๆเลยค่ะ เยิ้มๆ สวัสดีค่ะ กับ LoveLy Time Channel ค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวของอร่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็ อี พี ที่สามแล้ว ช่วงนี้ก็กักตัวอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนโควิดเยอะก็ออกไปไหนไม่ได้ ก็ได้สั่ง Foodpanda ค่ะ อาหารออนไลน์ค่ะ ทีนี้ก็ต้องใช้ช่องทางออนไลน์อย่างเดียวนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราเอง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ตามมาเลยจ้า มาเลยจ้า เราจะมาทานลูกชิ้นปลาก่อนนะคะ ลูกชิ้นปลาหูยน่ากินมาก น่ากินมากจ้า ขอบอก มาชิมกัน จิ้มน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มมะขามแซ่บๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ดู อืม อืม อร่อยมากค่ะ เด็ด เด็ด จริงๆ กรอบค่ะ กรอบ กรอบ อร่อย น้ำจิ้มก็แซ่บมาก นี่เลยค่ะ อืม สุดยอด ไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะที่สั่ง อาจจะมาลอง จะมาลองลูกชิ้นกุ้งนะคะ ลูกชิ้นกุ้งระเบิด จิ้มน้ำจิ้มลงไปเยอะๆเลยค่ะ เยิ้มๆเลยค่ะ เยิ้มๆ เยิ้มๆเลยจ้า นี่ นี่เลยค่ะ เป็นยังไงคะ น่าจะมา อืม อร่อยสุดยอด สั่งกี่ทีก็อร่อยทุกทีค่ะ แนะนำเลยนะคะ ลูกชิ้นปลา ใจแอนระเบิดเถิดเทิง สั่งที่มันอยู่ที่ถนนรามอินทรานะคะ แต่สั่งฟู้ดแพนด้าได้เลยค่ะ แป๊บเดียวมาถึงเสียค่าส่งเก้าบาท เดี๋ยวจะไปทานแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า ถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า